อ่ะเบอร์โทรนุชก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า นะคะ
ผมแล้วก็
อ่ารับรับทุกสายนะคะ ยกเว้นแต่ว่าติดลูกค้านะคะ รับทุกสายแน่นอนค่ะ
เจนุชเจนุชรับเองนะ
ใช่ค่ะ รับเองตอบเองค่ะ
ครับผมแล้วก็
ไม่ว่าเพจ ไม่ว่าไลน์ไม่ว่า TikTok นุชตอบเองหมดค่ะ
แล้วก็ ไอไอดีไลน์ยังไงเจ๊
ไอ ดี ไลน์นะคะ at sign ค่ะ at at นี่ค่ะ
ครับผม อ๋อนี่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 
ถ่ายได้เลยค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
อ่าไลน์นะคะ
เดี๋ยวไลน์
at สามสองสี่ e w m l l ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับผมนะครับไลน์เจนุชนะครับผมโอเคครับ
ไลน์นุชค่ะค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อมีตัว at นำหน้า แล้วก็ สามสองสี่ e w m l l ค่ะแล้วก็คิว
ครับผมโอเค
อาร์ code ค่ะ
<laughs> โอเคครับเจนุชครับ
ค่ะ ขึ้น คิว อาร์ code ให้ลูกค้าได้เลย
ต่อไป
ตอนนี้ก็คือมันจะมีสามล้อที่ว่ามาแรงตอนนี้เนาะที่ว่าตัวใหม่ล่าสุดทีนี้พี่พจน์มาเนี่ยเราก็คงอยากจะให้รีวิวตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะ
ครับผม พวกสามล้อนะ
อ่าลูกค้าคงอยากจะให้รีวิวตัวใหม่ๆนะคะอ่าตัวใหม่ๆตอนนี้ก็จะมีจัมโบ้นะคะเนี่ยจัมโบ้มาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มกลุ่มที่ซื้อสามล้อนี่คือกลุ่มยังไงเจนุช
อ่ากลุ่มที่ซื้อสามล้อคือผู้สูงอายุค่ะ
อืม
เช่นอ่าขาไม่ค่อยดีแขนไม่ค่อยดีละอ่าหรือไม่ก็ทรงตัวไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย
แล้วบางคนถามว่าสามล้อมัน มันต้องใช้กำลังขับเยอะไหมคือมันหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันมันรูปทรงไงเหมือนกับมันจะ
อ่า
ต้องแบกแบกภาระแบกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าสามล้อนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
เนาะ ครับ
ทีเนี้ยสามล้อเองเนี่ยก็จะมีสามสิบหกโวลต์สี่สิบแปดโวลต์เนาะ
อืม
ทีนี้ถ้าสี่สิบแปดโวลต์มันก็แรงกว่าสามสิบหกโวลต์อยู่แล้วนะคะ
อืมครับ
แล้วทีนี้เนี่ยสามล้อเองเนี่ยก็วิ่งครั้งหนึ่งอ่ะถามว่าวิ่งครั้งหนึ่งได้กี่โลสามล้อวิ่งครั้งหนึ่งประมาณ สี่สิบห้าสิบโลค่ะ ครั้งหนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะคะ
ต่อการชาร์จนะครับนะ
ต่อการชาร์จนะคะค่ะ
ครับอันนี้อันนี้สามล้อนะครับผมมาดู
ต่อการชาร์จค่ะ
อันนี้มาใหม่นะเจ๊
ค่ะ
อันนี้คือประมาณยังไงเจ๊ราคา
อ่าสามล้อตัวนี้มาใหม่เลยนี่จัมโบ้นะคะนุชจะเรียงจัมโบ้ตั้งแต่ตัวเบาะสไลด์มาเลยอ่ะ
อืม อ๋อจัมโบ้
เริ่ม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  เนี่ยค่ะ
จัมโบ้
อ่า
อันนี้เบาะสไลด์นะครับจัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้ตัวนี้เบาะสไลด์นะคะแต่รูปทรงใหม่ค่ะ
เบาะสไลด์
รูปทรงสวยงามไฟสวยงามนะคะ
ทรงโฉบเฉี่ยวเลยนะเมื่อก่อนมันทื่อๆนะเดี๋ยวนี้มัน
ไฟนี่คือจะหรูหราไปไหนเนี่ยจะหรูหราหมาเห่าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โหไฟแบบ
สวยมากเลยเนี่ย
ไฟสวยเลย
สวยหรูมากเลยรูปเลยเนี่ย สวยหรูเลยนะคะ
ดูแบบเท่มากนะครับนี่
ค่ะ ไฟเลี้ยวอะไรก็สวยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหลังก็สวยนะคะจัมโบ้ตัวนี้ด้านในด้านในตรงกลางตรงนี้จะเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อได้นี่กว้างเลยนะ
ใช่
ใส่ของได้อีกโดยไม่ต้องนั่งนั่งเฉยๆเนาะใส่ของได้ครับ
ด้านในตรงนี้ ใช่ค่ะ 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 ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
นะครับอันนี้
ตัวนี้
ราคาราคาคือยังไงเจ๊
ราคาตัวนี้นะคะ ถ้ารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะจัมโบ้ตัวนี้รวมส่งเรียบร้อยแล้ว จะอยู่หมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยรวมส่งต่างจังหวัด
อืม เริ่มราคาไม่ไม่ไม่หนักไม่หนัก
หมื่นเก้าพันห้าร้อยรวมส่งต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บเงินปลายทางค่ะเก็บเงินปลายทางนะคะ
ครับครับผมนี่ ครับผมนะอันนี้ก็ติดต่อเจนุชมานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดต่อเจนุช ครับ
ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ อ่าจะเป็นยังไงตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่แปลงเป็นกระบะได้นะคะ
อ๋อก็ยังว่าอยู่มัน
ตัวนี้เรียก คิว เจ็ด นะคะ คิวเจ็ดค่ะค่ะ
คิวเจ็ด นี่นี่นี่มี ด้านข้างนี่ คิว เจ็ด นะครับ
ค่ะ คิว เจ็ด ค่ะ
แปลงเป็นกระบอก
อ่าปรับเบาะได้นะคะปรับเบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวให้ให้ให้เจ๊นิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะยังไงเจ๊
ตัวนี้จะปรับเบาะแบบนี้นะคะ
อ๋องัด
อ่า อ่าแปลงเป็นกระบะแบบนี้จ้ะตัวนี้จะแปลกๆนิดนึงเผื่อลูกค้าชอบของแปลกเนาะอ่า
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่บรรจุของได้ด้วย
อ่า ใช่มันจะแปลกแปลกๆอย่างนี้ค่ะ
อ๋อนี่ก็
นี่ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นใส่ของได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตัวนี้เราก็ปรับมาเป็นอย่างนี้ได้นะคะอ่าเป็นที่พิงได้เนี่ย
เป็นที่พิงของเราอ๋อนี่ไง
นี่ค่ะ
โอ้โหยัง
นี่ค่ะนะคะเนี่ยแปลงเป็นกระบะได้
<laughs> ยังแจ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ โอ้โห
เรียก คิว เจ็ด นะคะถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้นะคะ
นี่นะครับ นะครับโอ้โหสวย
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ คิวเจ็ด
อันนี้ราคาเท่าไหร่เจ๊นะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเองเออไม่แพงไม่แพง
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยถ้าเป็นคิวเจ็ด
ราคาอะไรเนี่ย
นะคะ
นี่สำหรับคนจะขนของเล็กๆน้อยๆขนขวดนมขวดน้ำได้เลยเนี่ยนะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยลูกค้านุชส่งให้นะคะตัวนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้ราคาพร้อมส่งนะเจนะครับพี่
ใช่ค่ะค่ะ อ่ามันจะบางรุ่นพร้อมส่งบางรุ่นไม่พร้อมส่งเนาะเราก็คุยกันอีกทีนึงแต่อันนี้เราบอกคร่าวๆไปก็อยู่ในเรทประมาณนี้นะคะ
ถ้าถ้าอยากถ้าอยากรู้รายละเอียดก็คุยกับเจ้าของร้านดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วต่อมาก็
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นจัมโบ้ไซส์
อันนี้
big big ค่ะค่ะไซส์
อันนี้จะใหญ่ขึ้นเนาะจัมจัมโบ้บิ๊ก
big big อันนี้เขาเรียกอ่า จัมโบ้ คิว หก ค่ะคิวหกคิวหก
คิว หกนะครับคิวหก นะครับ
ค่ะ คิว หก คิว หก จะเป็นยังไง ข้างหลังแปลงเป็นกระบะได้เหมือนกันแล้วก็เป็นสองตอนนะคะ
อ๋อปรับปรับตรงนี้ได้ด้วยนี่เออ
อ่าเป็นสองตอนแบบนี้ค่ะอ่า
เป็นเหมือนเป็นเหมือนรถสองตอนแต่ว่าปรับตรงนี้เป็นโครงกระบะได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วด้านหลังก็มีที่ใส่ของอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะอันนี้เป็นสามล้อสองตอนนะคะสามล้อสองตอนถ้าเกิดว่าไม่มีหลังคาอยู่ประมาณสองหมื่นสี่พันบาทค่ะสองหมื่นสี่พันนะคะไม่มีหลังคา
อืม อ๋ออันนี้คือสามารถติดหลังคาได้อีก
ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีหลังคาด้วยถ้ามีหลังคาหลังคาด้วยรุ่นนี้มีหลังคาด้วยนะคะ
ครับผม
รุ่นประมาณสองตอนแบบนี้แล้วมีหลังคาด้วยเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะมีหลังคานะคะเป็นรุ่นมีหลังคา
อันนี้คือรุ่นของเขาใช่ไหมครับ เป็นสี
อ่าอันนี้อันนี้ คิว
คิว หก
คิว หก ค่ะแต่ถ้าใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกคือเบาะเขาจะใหญ่กว่ากันค่ะจะเป็น
อ๋อมันก็จะมีคิวเก้าเนาะ อ๋อก็คือรูปร่างจะใหญ่ขึ้นเนาะ
คิวเก้าค่ะ เนี่ยค่ะถ้าสังเกตจากด้านหลังเนี่ยค่ะ
คิว คิวหก
จะใหญ่กว่านี่ค่ะจะใหญ่กว่า
นี่อันนี้จัมโบ้นะ
ค่ะคิวเก้าตัวนี้
อันนี้อันนี้คิวเก้า
คิวเก้าใช่ค่ะ
นะครับมันมีเลขคิว เก้า อยู่ด้านข้างนะครับ
ค่ะ รูปทรงสวยงามค่ะก็คือไฟท้ายเขาจะสวยค่ะเดี๋ยวนุชจะลองเปิดไฟท้ายให้ดูนะคะแป๊บนึงนะคะ
นี่คือ ครับผม
ค่ะไฟท้าย
เดี๋ยวลองไฟ
ไฟท้ายรุ่นใหม่ไฟท้ายจะสวย
เดี๋ยวนะครับ
ไฟจะสวย
นี่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ
ไฟจะสวยค่ะ ไฟเบรกอะไรก็จะสวยค่ะ
ไฟ ไฟเบรกเหมือนแบบเหมือนรถใหญ่เลยเจ๊
ใช่
นี่นะครับ
สวยค่ะ ไฟหน้าสวยไฟท้ายสวยค่ะ
ตัวนี้ราคายังไงเจ๊
นี้ อันนี้เป็น อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล อันนั้น สอง เอ็กซ์ ค่ะ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ
สอง เอ็กซ์ แอล
อ่า ถ้าเทียบก็คืออันนี้ เอ็กซ์ แอล อันนั้น สอง เอ็กซ์ แอลค่ะ
ใช่ใหญ่ขึ้นนะครับ
เนาะใหญ่ขึ้น ราคาก็จะแพงกว่ากันแค่ หนึ่งพัน บาทค่ะแพงกว่ากันแค่
อ๋อครับผม
หนึ่งพัน บาทนะคะ
ครับ
คิว เก้า คุ้มค่ะ เพราะว่าอันนั้นข้างหลังนั่งได้สองคน
Q คิว เก้ากับ คิว หกนะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นข้างหลังนั่งได้สองคนเลยจ้า
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นสามล้อนะครับ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามล้อหน้าฟีโน่ที่เคยรีวิวแล้ว
อันนี้ อันนี้สามล้อหน้าฟีโน่ที่เคยรีวิวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มีตะกร้าค่ะตัวนี้มีตะกร้าค่ะ
อ๋อมีตะกร้าด้านหน้านะครับ
มีแบบมีตะกร้ากับไม่มีตะกร้า
รูปทรงเหมือนเหมือนรถทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์นะ
อ่า หน้ามอเตอร์ไซค์หน้าฟีโน่
แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นสามล้อนะครับ
ใช่ค่ะ ต่างกันยังไงสองรุ่นนี้ต่างกันแค่มีตะกร้ากับไม่มีตะกร้าแล้ว
อืมอันนี้อันนี้มีตะกร้าด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้เป็นดิสเบรกหลัง
อ๋อไหนดูซิ
อ่า ระบบเบรกเป็นดิสหลังค่ะ
อ๋ออยู่ดิสดิสเบรก
ดิสหลังเนี่ยค่ะดิสหลังเบรกหลังอันนี้ข้างนี้จะเป็นดิสหลังค่ะเนี่ยดิสหลัง
ดิสเบรกอ๋อ ดิสเบรกหลัง ครับผมนี่คือดิสเบรก
อันนั้นดิสหน้าค่ะ อันนั้นดิสหน้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นดิสหน้าค่ะ เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกหน้า
ครับอันนี้ อ๋อนี่นะครับ
อ่า อันนั้นดิสเบรกหลังจ้ะ ต่างกัน ต่างกันค่ะ ต่างกันดิสเบรกหน้ากับดิสเบรกหลัง ตัวดิสเบรกหลังจะเป็นตะกร้าหน้านะคะ
ครับผมอันนี้สามล้อนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ่า รีวิวตัวไหนดี
<laughs> เอาเดินชมไปเรื่อยๆเจ้
สามล้อก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็
พอดี
อย่างอื่นก็
เพิ่งเพิ่งได้พักเนี่ยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเยอะมากๆค่ะ
แล้ว มาไม่ทันช่วงคนเยอะนะคือจริงๆเราอยากมาถ่ายบรรยากาศที่คนกำลัง
เยอะมากๆเยอะมากค่ะแต่บางทีเมื่อกี้คนเยอะมากค่ะ
เยอะๆไง
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้แม็กวันก็ไปลพบุรีเนาะแล้วก็สามล้อด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะยัง
ค่ะ แล้วก็ที่จอดอยู่ข้างหลังนี่ก็เอาหมดแล้วค่ะ
อ๋อเหรออันนี้อันนี้จอแล้วเหรอ
ที่จอดอยู่ข้างหลัง อันนั้นนะคะ
ไปเดินเดินชมหน่อย
ข้างหลังสีส้มๆนู่นนะคะค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเดินชมไปเลย
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ค่ะ
ก็ก็ชมไว้ก่อนเผื่อลูกค้าสนใจ
ที่ที่ที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ จองแล้วข้างหลังนะคะ
อ๋ออันนี้จองหมดแล้วนะครับ
จองหมดแล้วนะคะ ข้างหลังค่ะ
โอ้โหเจนุช
อ่าอ่าแล้วก็อันนี้
ไม่ธรรมดา
<laughs> อันนี้สามล้อกระบะ
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวนุชบอกโปรโมชั่นสามล้อกระบะคันนี้หน่อยเนาะ
อ๋อครับครับผม
อ่า สามล้อกระบะจัมโบ้คันนี้นะคะ อ่า สามล้อกระบะเนี่ย ข้างหลังเป็นกระบะแบบนี้เลยนะคะ
กระบะ
นี่
สามารถบรรทุกของได้
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ
ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่นะ
นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเล็กนะ
สามล้อกระบะตัวนี้นะคะ นุชบอกโปรโมชั่นไปเลยนะคะ
ครับผม
จากปกติ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เอาไป สองหมื่นเก้าพัน บาท รวมส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
รวมส่งสองหมื่นเก้านะครับ
อ่าสอง รวมส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ที่บรรทุกกว้างขวางเลย
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวนุชเข็นออกมาให้ดูค่ะ
ได้ได้ครับ อันนี้สองอ่าอันนี้รวมส่งสองหมื่นเก้านะครับ
นี่ค่ะ ให้ดูเลยคันใหญ่ๆ
อันนี้รวมส่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ ข้างในนะครับ
เนี่ย
นี่ข้าง
ใส่ใส่ใส่
โอ้ใส่
ใส่โพลาริสได้สักอ่าสี่สี่แพ็คนะคะ
กว้างกว้างนะครับ
แล้วก็วางได้หลายชั้นนะคะ
เหมาะเหมาะสำหรับคนที่
รับน้ำหนัก
ค้าขายตามตลาดดีเลย
ใช่ค่ะ รับน้ำหนักได้สามร้อยโลนะคะคันนี้
อ๋ออ๋อ
รับน้ำหนักสามร้อยโลเลยค่ะ
ครับผม
สามร้อยโลค่ะตัวนี้
พวกพ่อค้าแม่ค้านี่น่าสนใจเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้สามร้อยโล
ขายของตามตลาดนัดอะไรเงี้ยครับก็จะขนของนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้โปรโมชั่นเลยค่ะสองหมื่นเก้าส่งฟรีค่ะ ทั่วประเทศค่ะ ของมีจำนวนจำกัดนะ ถ้ากระบะรุ่นนี้นะ
สองเก้าส่งฟรี
เนี่ยเนี่ยค่ะ เมื่อวานก็ขายไปไปไปคันหนึ่งขายไปคันหนึ่งจองไปคันหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ขายไปคันหนึ่งนี่คือไปไซโยกไปกาญจนบุรีเขาไปใช้รีสอร์ทเขาไปขนผ้าค่ะเอาไปขนผ้า
โอ้โห โอ้โห อ๋อ
แล้วอีกคันหนึ่งไปจันทบุรีเอาไปเข้าสวนค่ะ เนี่ยเนี่ย
อ๋อเหมือนเหมือนกับว่าเอาไปขนผ้าขนอะไรในพื้นที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โรงแรมรีสอร์ทเพราะว่ารีสอร์ทเขาหลายไร่ค่ะลูกค้าเห็นลูกค้าบอกว่ารีสอร์ทเขาหลายไร่
อ๋อ อ๋อ อันนี้อันนี้คือความจำเป็น
ลูกค้าบอกว่า เอ่อสมมุติว่าอ่ะเรานึกถึงว่าโรงแรมหรือรีสอร์ทลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่หลายไร่มากเลย เด็กเขาก็จะต้องเดินเหนื่อยเลยรีสอร์ท
เออแล้วนี่นี่ของคนนี้
อันนี้ก็คือเขาเอาไปขนผ้าค่ะเนี่ยบอกเอาไปขนผ้าฮะฮะ
อ๋อสบายเลยเนี่ยครับนะ
ฮะ
แล้วที่แน่ๆคือเสียงเงียบเลยนะเจนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ลูกค้าเขาเอาไปขนผ้าค่ะ
ครับผม
ฮะ
อันนี้ก็คือ
อย่างอย่างอย่างที่ขายนครนายกไปสองคัน อันนั้นก็ไปรีสอร์ทเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม
นครนายกค่ะ รีสอร์ทเหมือนกัน เห็นบอกเอาไปขนผ้าเอาไปขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนี่ก็
เพราะว่ามันมันขนได้ตั้งสามร้อยโลเนาะตัวเนี้ยเขาเรียกถ้าโทรมาก็บอกว่าสามล้อเกษตรก็ได้ค่ะหรือสามล้อบรรทุกใหญ่ประมาณสามร้อยโล
ครับผม สามล้อเกษตร ครับผมสามร้อยโล
ฮะสามล้อใหญ่ของฟูยูค่ะ ตัวนี้ของฟูยู
ครับผม นะครับ
จ้ะเนี่ยอันเนี้ยนำเสนอเลย เพราะว่าอ่าคุ้มค่ะปกติสามหมื่นกว่า
ครับผมนะครับ
ฮะฮะ อันนี้รวมส่งให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะจ้ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของสามล้อนะครับของเจนุชนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แม่
และหลากหลายก็คือ
ร้านก็รวมๆก็จะประมาณนี้
นี่ละลานตานะครับก็
ใช่ค่ะมอเตอร์อ่าเราจะมาพูดถึงอันนี้กันเนาะเราจะมาพูดถึงว่าจักรยานตอนนี้มีอะไรบ้างเนาะถ้าถ้าดูกันโดยรวมตอนนี้จักรยานนะคะก็จะแบ่งเป็นลิเธียมกับตะกั่วกรดนะคะ
ครับ อืม อืม
จักรยานก็จะมีแบตลิเธียมฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ตะกั่วกรดฝั่งนี้
ครับผม ครับผม
ทีนี้ลิเอ่อจักรยานเองเขาก็จะมีตั้งแต่สามร้อยห้าสิบวัตต์ไปจนถึงห้าสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ห้าร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์แล้วก็มาแปดร้อยวัตต์อย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างตรงนี้แปดร้อยวัตต์ค่ะ
อืม ครับผมอันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือข้อแตกต่างของจักรยานนะครับอันนี้แบต
ใช่ค่ะอ่าอันนี้ห้าร้อยนะคะ
อันนี้แบตแบตอะไรนะครับเจ
แบตตะกั่วค่ะ
แบตตะกั่วนะครับนะ
แบตตะกั่วค่ะแต่ตัวนี้ห้าร้อยนะคะหลงอยู่คันหนึ่งเนาะแต่แถวนี้ทั้งแถวแปดร้อยวัตต์นะคะแปดร้อยวัตต์ค่ะ
นี่ แปดแปดร้อยวัตต์นะครับ
อ่าแปดร้อยวัตต์อันนี้ของชัยโยของเครือเคไลออนนะคะอ่าแปดร้อยวัตต์ค่ะ
ครับผม ครับอันนี้ก็สวยงามนะ
ค่ะหมื่นกว่าบาทค่ะหมื่นกว่าบาทค่ะ
อันนี้หมื่นกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับสนใจก็ติดต่อเจนุชมานะครับ
อ่าได้ค่ะ
นะพวกจักรยานนี่นะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ราคาก็จะ
อ่าราคาตามวัตต์ค่ะลูกค้าบางคนถามว่าเอ๊ะเอ่อถามว่านะคะเอ่อวัตต์
อ๋อ
อ่าราคาดูดูดูรถไฟฟ้าต้องดูอะไรอ่าสมมุติว่าลูกค้าถามว่ารถดูรถไฟฟ้าต้องดูอะไร
อืม อืม
นุชบอกเลยว่าดูรถไฟฟ้านะคะให้ดูกำลังมอเตอร์
อืม
นะคะแล้วก็ดูว่าใช้แบตกี่ก้อนค่ะ
ครับผม
อ่าดูกำลังมอเตอร์และว่าดูว่าใช้แบตกี่ก้อนและใช้แบตกี่แอมป์
อืม
นะคะส่วนใหญ่แบตเตอรี่ตะกั่วกรดมีนะบ้านเรานิยมใช้แค่สองไซส์
อืมครับผม
คือสิบสองแอมป์กับยี่สิบแอมป์
ครับผม
สิบสองแอมป์สี่ก้อนไปได้ประมาณสี่สิบโล
อืม
ยี่สิบแอมป์ไปได้ประมาณหกสิบโลยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้นะครับก็คือลูกค้าซื้อต้องนึกถึงตรงนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ อ่านึกถึงมอเตอร์
อย่าอย่าอย่า อย่าพยายามดูแค่ราคา
อ่าอย่าดูแต่ราคาแล้วเราต้องดูด้วยว่าโช้คใหญ่ไหมแน่นหนาดีไหม
อ๋อนะครับเออนะ
อ่าโช้คใหญ่ดีไหมมอเตอร์เสียงเงียบไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะครับนะ
อ่าไม่ใช่ขับขับไปสามวันดังแกลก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 ก็ไม่ไหวนะ <laughs> สามวันเครื่องหลวมหมดเลย
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะเจนะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเจนุชนะครับก็คร่าวๆวันนี้ก็มามามืดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าก่อนเดี๋ยวจะมาชมบรรยากาศแบบคนคึกคักนะครับนะ
ค่ะ เมื่อกี้เยอะมากเลยค่ะ
ขอบ ขอบคุณนะครับเจขอบคุณเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกเบอร์โทรก็บอก
ค่ะ ฮะ อ๋ออ๋อ
เบอร์เบอร์ติดต่อด้วยดิ
อ่าเบอร์โทรนุชนะคะอ่ะเบอร์โทรนุชก็คือ
ผมจะเอาขึ้นหน้าคลิปไปเลย
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า นะคะ
ครับผมแล้วก็
อ่ารับรับทุกสายนะคะยกเว้นแต่ว่าติดลูกค้านะคะรับทุกสายแน่นอนค่ะ
เจนุชเจนุชรับเองนะ
ใช่ค่ะรับเองตอบเองค่ะไม่ว่าเพจไม่ว่า
ครับผมแล้วก็
ไลน์ ไม่ว่า TikTok นุชตอบเองหมดค่ะ
แล้วก็ ไอไอ ดี ไลน์ยังไงเจ๊
ไอ ดี ไลน์ นะคะ at sign ค่ะ at at นี่ค่ะ
ครับผม อ๋อนี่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 
ถ่ายได้เลยค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
อ่า ไลน์ นะคะ
เดี๋ยวลา
at สามสองสี่ อี ดับเบิลยู เอ็ม แอล แอล ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับผมนะครับ
ไลน์นุชค่ะค่ะ
ไลน์เดี๋ยวคุณเจนุชนะครับผมโอเคครับ
ใช่ค่ะ เอ่อมีตัว at นำหน้าแล้วก็สามสองสี่ อี ดับเบิลยู เอ็ม แอล แอลค่ะแล้วก็คิว
ครับผมโอเค
อาร์ code ค่ะ
<laughs> โอเคครับเจนุชครับ
ค่ะ ขึ้น คิว อาร์ code ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ